สวดีวงศ์สมเพ็ชรซึ่งเสียคุณพ่อไปเมื่อต้นอาทิตย์ นี้นะครับ
จริงๆจริงๆพี่ต้อง ใจจริงๆพี่อยากอยู่ตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึงปิดโปรเจกต์นะครับ จริงๆวันนี้เป็นวันที่พี่มีความสุขที่สุดมากกว่าวันที่พี่รู้ว่าพี่ได้กำกับ วันที่พี่มีความสุขมากที่สุดคือวันที่พี่ได้มีทุกคน มีน้องๆ600กว่าคนได้อยู่กับพี่ มีน้องๆ600กว่าคนหรืออาจจะเป็นแสนคนที่รักภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็มาไม่ได้ จริงๆพี่อยากจะบอกว่าสิ่งที่พี่คงยิ้มกว้างมากกว่าวันนี้ ถ้าวันนี้ไม่ใช่เป็นวันที่พี่จะต้องส่งคุณพ่อขึ้นสวรรค์แล้วนะครับ จริงๆวันนี้เป็นวันที่พี่ตั้งใจว่าพี่จะพาคุณพ่อมาวันนี้ด้วย เพราะพี่ถือว่าวันนี้เป็นวันที่พี่ประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตของพี่ ในการมีชีวิตอยู่เกือบ 40 ปีนะครับ สิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะบอกน้องๆ คือพี่มีความสุขมากที่เห็นน้องๆทุกคนรักภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วพี่อยากจะขอน้องๆทุกคนว่า เราช่วยรักกันตลอดไปนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครสะดวกนะคะ พี่จะส่งคุณพ่อขึ้นบนฟ้าตอน5 โมงเย็นนะคะ ก็เชิญที่วัดได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะครับพี่นายอยู่ก่อนนะครับ คนที่อยู่เบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องนี้และสำคัญที่สุดก็คือเจ้าของภาพยนตร์นะครับ ขอเรียนเชิญพี่ขลุ่ยนะครับ มาโชว์ตัวนิดนึงว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ขอเชิญพี่เจี๊ยบวัฒนานะครับ เจ้าของเพลงสบตาแล้วก็เป็นศิลปินนะครับ มาให้เห็นหน้ากันนิดนึงว่าเราได้อยู่เบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยพี่เจี๊ยบก็อยู่นะครับ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นสอบถามกันได้กับพี่เจี๊ยบนะครับ สักครู่เดียวนะครับสั้นๆ
ขอบคุณนะคะที่มากันเยอะแล้วก็ อนาคตเราจะมีคอนเสิร์ต ของพี่เจี๊ยบ <laughs> พี่นาออมแล้วก็พวกพี่เหนือพี่อินนะคะเร็วๆนี้ติดตามข่าว ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูขอบคุณที่รักภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็ขอบคุณติ๊นาออมที่ทำให้ตัวละครสองตัวนี้เป็นจริงที่สุดเลย แล้วก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวพูดแทนพี่ขุยอีกทีหนึ่งพี่ขุยตื่นเต้นก็คือพี่ขุยได้คิดแล้วว่าจะมีคอนเสิร์ตของ Yes or No นะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยติ๊นากับออมค่ะ แล้วก็พี่อินแล้วก็พี่เหนือก็เร็วๆนี้ติดตามข่าวสารต่อจากทางพี่อ้วนด้วยแล้วกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวพี่ฝากนิดนึงนะคะ อันนี้ถ้าเกิดสมมติน้องที่ดูหลายๆรอบคงรู้ว่ามันคืออะไร รู้ใช่ไหมคะว่ามันคือผีเสื้อที่ใช้ในหนังจริงพี่ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าสำหรับคนที่ดูภาพยนตร์เยอะสุดนะครับสำหรับคนที่ดูภาพยนตร์เยอะสุด เดี๋ยวเอาตั๋วมาให้ที่พี่อ้วนนะครับ10ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่เยอะสุดเดี๋ยวพี่จะให้ผีเสื้อพร้อมกับรูปติ๊นากับออมที่ใช้ในหนัง ที่เป็นรูปที่ติดตรงกลางบอร์ดที่น้องออมเอารูปไปแปะไว้ที่หน้าอกแล้วพูดว่า ถูกต้องกล้าดียังไงนะครับ
ขนลุกเลย
ที่เอารูปแฟนมาทิ้งให้นะครับ
ขนลุกเลยโอ้โห
เดี๋ยวจะมาเพราะคนที่ได้ตั๋วสูงสุดที่
ครับ
25 ใบนะครับ ให้มารับที่พี่อ้วนนะครับ จากนั้นอีก 9 คนพี่จะเตรียมรูปพิเศษไว้ให้พร้อมกับลายเซ็นของติ๊นาและออมแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสุดท้าย ขอบคุณที่กล้ารักกัน ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับณบัดนี้เราก็ขอขอบคุณ SF ตรงเวลานะครับเราฉาย 11:30 นนะครับเสร็จจากงานเจอกัน